สองมือล้วงโทรศัพท์สองขมับจับไปที่หัวพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในเกม ROV และพบกับผมในตำแหน่ง roam อีกเช่นเคยนะครับ และตัวที่ผมหยิบมาวันนี้ก็คือวิลโลนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ เล่นไม่ค่อยเป็นแต่ก็อยากเล่น ผมอยากให้ป่าเกิดไวๆผมเลยมาช่วยป่าฟาร์มก่อนนะครับ ข้าขอบใจเจ้ามากเลยนะที่มาช่วยข้าฟาร์ม โอ้โหไม่เป็นไร นี่มันหน้าที่ของข้าเอง เฮ้ยโตโร่โตโร่จะเอาเหรอโตโร่โตโร่ดันผิดไปนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร อย่านะ อย่าแย่งมังกรของพวกเราไปนะ โอ้ตัวนี้ประชากรเยอะแยะมากเลย ขายอะไรกันเหรอ ผมขอซื้อของหน่อยนะจ๊ะ ขอซื้อของหน่อย และ กลับไปซื้อของที่บ้าน และยอนก็ตามผมไป ผมก็เปิด ulti รอเลยนะ เผื่อมีคนเดินผ่าน และก็เจอคนเดินผ่านจริง ๆ ด้วย ผมดันเข้ามา อู้ ดันลม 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 เมื่อกี้ขู่มันคือการข่มขู่ นี่วิเลสจะเอาเหรอ วิเลส วิเลสจะเอาเหรอ อู้อลิเตอร์จับสวย เดี๋ยวผมเข้า ผมเข้า ผมกำลังเข้า เอ้ยเอ้ย จะถอยไหมถอยไหม แล้วกูตี creep ทำไมล่ะครับเนี่ย ไปตี แล้วผมก็ตาย ลิงตาย อลิเตอร์ อลิเตอร์หนีทันไหมอลิเตอร์ อลิเตอร์ อลิเตอร์หนีทันนะฮะ แล้วผมก็ อุ้ยทำไมเข้ามาเอาผมถึงในป้อมขนาดนี้ และฟินิกฟินิกแกไม่รอดแน่ ไอ้ฟินิกและ flicker ด้วย flicker โยก flicker เอาด้วย ผมต้องได้อะจังหวะนี้ และ1-1กับซานิดโอ้โหโลมจะไปสู้อะไรกับป่าได้ โอ้ยจะบอยผมไปเถอะใครก็ได้มาช่วยผมแน่ ช่วยผมที ช่วยเออฮือ
งงดิ
อ้าว ไอ้ซานิดไอ้สัตว์เนี่ย เอามาหน่อย เอามาหน่อย ไอ้ซานิดเออ
งง
เราก็ปักแซบคืนด้วย โอ้โหใจเย็นใจเย็นเออโดน SQ แล้วผมแล้วก็เออข้าต้องรัดได้ และข้ารัดได้ อ้าวอ้าวเป็นไง เป็นไงซานิดแค้นนะดิ แค้นพี่อะดิ แค้นพี่ใช่ไหมเออ เออ ปกป้องยอนอ๋อแล้วก็เอามังกรอีกหนึ่งตัว
งงดิ
ยอนว่าวฮ่าซานิดแค้นยอนซะแล้ว แล้วเราต้องปกป้องยอนให้ได้ เราจะปกป้องยอนได้ไหมเออ โอ้โห ไฟใหญ่ ไฟสวย ไฟ เออ เออ บุกมัน บุกมัน เฮ้ย เอ้ยจุบเออเออ
งงดิ
ต่างทุกคนในทีมเราต่างปากซับกันแล้วนะฮะ เนื่องจากแค้นไม่ไหว นี่ดันเข้าป้อมหน่อย ป้อมตีมันหน่อยเนี่ยป้อม ยกหน่อย ยกสูงๆยกสูงๆเฮ้ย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 ใจเย็น ใจเย็นพี่ชายเออ โดนอีกแล้ว
งงดี
เอาเป็นไงเป็นไงปักแซบ ปักแซบตลอด คือพี่ช่วยผมเคลียร์ creep ด้วยนะพี่ผมเป็นแค่ roam นะให้ผมไปบวกเถอะอย่าให้ผมมาเดินเคลียร์ creep เลยเฮ้ยพี่เบลลอนใจเย็นๆ เดี๋ยวผมแทงให้ผมถอยก่อนนะพี่ผมถอยก่อนนะ มันจะเยอะไปแล้วมันจะเยอะไปแล้วผมขอยกสวยๆซานิดเอาไงใครโอ้โห flicker จับและ ได้ซานิดมาอีกหนึ่ง และทีมเราปักแซบไหมอ๋อเงียบไม่ปักแซบขอดันขอดันเอาวิเลจอีกหนึ่งโอ้โหมีโอกาสชนะสูง มีโอกาสชนะสูงเอ้ย โจทย์เก่าเจ้าเดิมเฮ้ย ถอยพี่ไบรอนถอยมาก่อนเฮ้ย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 ผมไปไม่ทัน ไอตัวนี้มัน สวยพี่ไบรอนสวยมากเลย อู้ไอคิกซี่มันปล่อยนกผมต้องกันยอนให้ได้เลยอย่ามาทำอะไรยอนผมนะ โอ้ได้มังกรมาอีกหนึ่งและโอ้จับโตโร่ผมแล้วช่วยโตโร่ทำไมวะเนี่ย มันเป็นแผนล่อสนิทนี่ไงมันเป็นแผนล่อยกสนิทจริงๆแล้วมันอยู่ในการคำนวณผมหมดแล้ว ย้อนปักแซบต่อแล้วย้อนปักแซบต่อเฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสชนะสูงมีโอกาสชนะสูง ผมต้องมาเคลียร์เลนนะเพราะว่า เดี๋ยวคลิปดันสูงทีมผม เขาไปกลางกันหมดเขาไม่ยอมเคลียร์เลนกันเลย แล้วผมก็ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเฮ้ยอะไรนะอะไรแวบๆเมื่อกี้สนิทใช่ไหมถอยแล้วผมก็บวกจังหวะบวกบ่อยจริงๆเลยเฮ้ยดักต้องเป็นของเราเฮ้ยอย่ามายุ่งกับดักเรานะเฮ้ยจะสนิทอย่าเอายอนสนิทอย่าสนิทอย่าเฮ้ยวิเลส เอาหน่อยเอาวิเลสหน่อยเฮ้ยโอ้โหยี่ดูเลือดอะไรขนาดนั้นน่ะทีมเรามันไม่มีตัดเลือดหรือไงวะ เฮ้ยผมถอยนะถอยยาวแล้วนะผมถอยยาวแล้วนะ ลิงฝากความหวังไว้ด้วยแล้วผม โอ้โหตายกันหมด แต่ได้ซานิดมาหนึ่งก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ เป็นไงเกมเริ่มดูดีเกมดูดีจะคนไทยไฟเดียวหรือเปล่า ต้องรอชมนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็เคลียร์ขอคลิปสักหน่อยขอคลิปสักตัวสองตัวเป็นลมก็ต้องการเงินเหมือนกันนะ เดินไปเฮ้ยเยอะเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวผมรับ damage ให้ผมรับ damage ให้ผมถ่ายเข้าป้อมเฮ้ยพี่ ยกสูงสูงยกสูงสูงแล้วผมตาย แล้วมันสับผมอยู่มันสับผมอยู่ไหวไหม ทำไม ทำไมตายกันอย่างนี้ ทรงไม่ค่อยดีแล้วนะแล้วเราก็เกิดกันบ้านกันทันไหมจะกันกันทันไหมพี่อย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งเฮ้ากันนะถอยมาก่อนพี่ย้อนพี่ย้อนพี่ย้อนอย่าพี่ย้อนเดินถอย ไม่ถ้าย้อนตายแล้วเราสู้ไม่ได้เลยนะ damage อยู่ที่ยอนตัวเดียวเลยตอนนี้ โอ้ทำไมโตโร่มันถึกขนาดนี้เนี่ย แล้วผมก็ไม่มี damage ด้วย เออ เอาโตโร่ได้แล้ว ขอเคลียร์ creep เคลียร์ creep พี่อย่าดันสูง พี่ระวังกันนะ พี่อย่าเข้าบวก อย่าเพิ่งบวก พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆเออใจเย็นๆใจเย็นๆโดนตรงนั้นโดนนะน่ะตรงนั้นโดนไบรอนยังไม่เข้าเอาผมก็โดน และทุกคนโดนเอาโดนกันหมด และไม่เหลือใครเลย เหลือผมคนเดียวจะแล้วผมก็ตายตามไป เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะฮะ นโยบายของเราแพ้ไปด้วยกันโดนปักแซบไปด้วยกัน เจ็บใจไปด้วยกันนะฮะเฮ้ย เจ็บจี๊ดเลย